สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft อ๋อ ผมนี่ชื่อว่า เฟลฟลาเกมเมอร์นะฮะ นี่ผม ตั้งเองนะ เฉยๆ เดี๋ยวอาจ part ต่อไป เอ้ย ไม่ใช่ part อาจจะเป็น อะไร เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอน อันนี้สร้างฟาร์มไก่อัตโนมัตินะ ไปดูไก่ไปห้องไม่เสียง ตึ๊ด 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 ทำไมเสียงเบาๆจัง ทำไมไก่ เอ้ย ทำไมไก่น้อยจัง อึด ขึ้นแป๊บ ตกเลยผมต้อง ทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะฮะ ลงไป <laughs> ไก่ดับออกมาแค่สอง What the heck ไก่ดับออกมาแค่สอง จะไปอยู่กับเขาทำไม เดี๋ยวไปเอาหินแป๊บ สแลบ คลิปนี้จะไม่เกิน15 นาที วันนี้ เอาไว้ EP นี้ผมจะ นี่นะ ลงนรกนะฮะ ผมนี่จะไปนรกกันเลย เสียงนี้ก็ทำไป เหมือนงั้นแหละ อึด เดี๋ยว อันนี้ โผล่ขึ้นมาจากไหน บอแดะ จะบอกว่าพอดี ไปดูกันก่อน ที่ห้า โอ้ย เดี๋ยว ค้าง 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 กระตุกมากกว่าที่จะค้าง หอยแบบไม่เจริญเติบโตเลย โอเค EP นี้ผมก็ไปนรกกันเลย ไปซ่อมชุดแบบ รู้จักทัดทางแล้ว ชุดน่าจะพังง่าย เดี๋ยว เอาเป็นเสื้อกับกางเกงเพชร เสื้อก็เป็นเหล็กนะ เอาอันนี้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะ เดี๋ยวไปคราฟแป๊บ โอ้ย เสื้อไม่พอ เสื้อไม่พอซะงั้น 8 9 11 2 3 4 เอาเสียเพชรไปเยอะเลยนะเนี่ย กับรองเท้า ลาปิด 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 เกือบลืม นี่ต้องทำการขึ้นไปให้มอน ท็อปโอเด็ก2 โอ้ โอเด็ก2อย่างนั้นก็ดีแหละครับ ไม่ดีสักอัน อ้าว โอเด็ก2 โปรเทค2นะ อันเบรก โอ้ย โปรเทค2อันเบรก ออกไป ที่เก็บชุดอยู่ไหน เดี๋ยวจะเก็บชุดให้เต็มเลย เดี๋ยวเตรียมของอะไรไปก่อน เตรียมของไปก่อนนะฮะ ดับเบิล ของที่ไม่จำเป็น ของ นี่บอกเลย ของที่เมนชาร์จอยู่ข้างล่าง บอกเลยของที่ไม่จำเป็นนี่ผมไม่เอาไปนะฮะ ที่แอชนี้ก็เก็บไว้ก่อนเลย ต้องไปเอาอาหารจากตรงนู้น ถ้า เซิร์ฟนี้ก็ตกก็ขออภัยนะ เป็นอย่างดีเพราะ ที่บ้านผมฝนตกอยู่ เราทำการนอนกันก่อน เฮ้ย ไก่ตายแล้ว เดี๋ยวไปเอาเพิ่มอีก2 อันนะ ก็รอเผาอีก รอเผาอีก10 อัน รอเผาอีก10 อันนะ กระตุก งั้นผมจะตัดต่อไปเลยนะถึงลูกก็จะใกล้จะเผาเสร็จนะโอเค โอเคนะฮะ ทำการเผาเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปนรกกันเถอะ เถอะ EP ต่อไปอาจจะไปตัดต้นไม้ทำเลยแล้วก็เลอะแต่ของฉัน เดี๋ยวทำประตู ทำให้มันดูดี อลังการ เลิศหรู เกือบเลิศหรู เกือบเลิศหรู นะแป๊บนึง โอเค หมวกอะไร คนที่สองเกือบทั้งชุดเอ้ยทั้งชุดเลย เอาก่อนปิดนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อะไรเมื่อกี้นี้ผมตายนะโดนซอมบี้พิกแมนนะ แล้วก็ปลากระหู้อะไรแก๊สนะ มาเล่นงานแล้วผมก็ แบบ เดี๋ยวเครื่องดวงอะโดน อันนั้นของแก๊สนะ ตัวบุ่มตาย ของกลับมาไม่ครบนะขาดหินกับอาหารอีก20นะหิน64นะ ผมขออย่างเดียวนะอย่าให้พี่แอ๊กหาย ผมนี่แบบตกใจรีบเลย ไม่เชื่อก็ดูนะเนี่ยผมตกจากที่สูงตายนะ โอ้โห บอกเลยต้องกินแอปเปิลทองก่อนเข้ามาแล้ว เบืองอาหารท่าหินนี้ ผมไม่พูดหรอกครับ ไม่เปลืองหินเปลืองอาหาร หินนี้ผมไปขุดตอนไหนก็ได้ อาหารนี้มันหายากเนาะ เราเอามาเอา โกสโตนกัน โอ้ย โอ้โห พลังปุ่มเลย เก็บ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  เดี๋ยวเผื่อไม่มีบล็อก ผมนี่ทำการปิดมอนเลย วันหลังผมจะมาเอาโซแซนนะ EP นี้ผมขอแบบกลับแป๊บ ผมนี่กลัวเลย โอ้ย กลับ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  ที่โดนซอมบี้พิกแมน แล้วก็แก๊สที่ว่านะ ก็มาถึงที่โดนปลากระฮู้โจมตีใส่ซะงั้น ดีนะที่ประตูนรกแบบไม่สูญเสียหาย ดูรอยระเบิด นี่ผมบอกเลยผมต้องรีบประคบ ทำการกัดแปะ ไก่ตายได้ไง บอกเลยครับ เครื่องเจ๊งแล้วมั้ง โอ้แต่ละทีวิ่งออกวิ่งออก ขึ้นมาดูกันนะ เนาะ เหี้ยบัก เอ้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ มันทนไม่ได้ ไก่ตรงนี้ก็หาย โอเค สองพอ เดี๋ยวจบ EP นี้ผมต้องไปแก้บั๊กละ โอเคละฮะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจากกันไปแค่นี้นะ ใครที่ชอบมากๆ กดซับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย